เรามีออร่าและเป็นส่วนสำคัญของความเป็นอยู่ที่ดีของเรา นักวิทยาศาสตร์บางคนคิดว่ารัศมีของเราเกินขนาดร่างกายของเราด้วยซ้ำ ออร่าของคุณคือสนามแม่เหล็กไฟฟ้าที่ล้อมรอบร่างกายของคุณ คุณประกอบด้วยพลังงาน และพลังงานนี้จำเป็นต้องรักษาสมดุล เมื่อคุณมีความไม่สมดุล สิ่งนี้จะทำให้เกิดออร่าที่ไม่สมดุล หรือการสะสมของพลังงานด้านลบ ที่อาจทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ เป็นที่เชื่อกันว่าความคิดอารมณ์และการกระทำของเราส่งผลต่อขนาดและสีของสนามพลังงานนี้ ออร่าประกอบด้วยความคิดอารมณ์และความทรงจำทั้งหมดของเรา นอกจากนี้ยังทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันร่างกายของเรา ด้วยการดูดซับพลังงานด้านลบจากผู้อื่น ซึ่งอาจทำให้เกิดความเจ็บป่วยหรือโรคภัยไข้เจ็บได้ เมื่อเราป่วยหรือซึมเศร้า ออร่าของบุคคลนั้นมักจะมืดและหนัก เนื่องจากพลังงานเชิงลบถูกดูดซึมเข้าไปมากกว่า สิ่งนี้นำไปสู่ความเจ็บป่วยในร่างกายมากขึ้น ซึ่งทำให้รัศมีของบุคคลนั้นมืดลง ทำให้เกิดวงจรอุบาท วิธีที่ดีที่สุดในการทำความสะอาดและรักษาออร่าของคุณคือการทำสมาธิ การฝึกหายใจ และการอยู่ในธรรมชาติ ตราบใดที่คุณอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี เต็มไปด้วยความรัก แสงสว่าง และความสุข คุณจะสามารถรักษาออร่าของคุณได้ชัดเจนและสดใส ออร่าเป็นภาพสะท้อนของความรู้สึกของเรา และวิธีที่เรารับรู้โลกรอบตัวเรา สุขภาพ ความสัมพันธ์ และประสบการณ์ชีวิตของเราล้วนส่งผลต่อสิ่งนี้ ออร่าของเราส่งผลต่ออะไร อาหารและเครื่องดื่ม อารมณ์ ความเครียด การออกกำลังกาย รูปแบบการนอนหลับ ยาเสพติด แอลกอฮอล์ ปฏิสัมพันธ์ทางสังคม เมื่อออร่าของคุณเสียหายหรือไม่ชัดเจน การรักษาตัวเองหรือผู้อื่นก็กลายเป็นเรื่องยาก เนื่องจากพลังงานบำบัดที่เราส่งออกไปในโลกต้องผ่านสนามพลังงานของเราจึงจะปรากฏ สนามพลังงานของเราเป็นเหมือนแม่เหล็ก มันดึงดูดข้อมูลและประสบการณ์ที่ตรงกับสิ่งที่เกิดขึ้นภายในตัวเรา เมื่อเราเสียสมดุลและมีสิ่งเชิงลบมากมายในชีวิตของเรา ออร่าของเราก็จะกลายเป็นมลพิษได้ เมื่อเราอยู่ในสภาพเช่นนี้ ยากที่เราจะมีความสุข พบความรัก และสิ่งและสิ่งที่เราต้องการ และสนุกกับชีวิต เมื่อออร่าของเราสะอาด เราจะมีสุขภาพดี มีชีวิตชีวา มันจะช่วยดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ออร่าที่สะอาดจะช่วยให้คุณแสดงความปรารถนาของคุณให้เป็นจริงได้เร็วขึ้นและง่ายขึ้น การทำความสะอาดออร่าช่วยให้คุณมองเห็นชีวิตในแง่บวกมากขึ้น และช่วยให้คุณดึงดูดคนคิดบวกบวกเข้ามาในชีวิตได้ง่ายขึ้น ความเครียด มลภาวะ และการปฏิเสธในปัจจุบันทั้งหมด สามารถเข้าสู่ร่างกายและจิตใจ ของคุณได้ ความเครียดที่เกี่ยวข้องกับการงาน ความสัมพันธ์ การเงิน ปัญหาสุขภาพ และอื่นๆ อีกมากมาย อาจส่งผลเสียต่อสุขภาพร่างกายและจิตใจของคุณ สภาพแวดล้อมที่เป็นพิษ และวิถีชีวิตที่ไม่ดีสามารถส่งผลเสียต่อคุณในหลายระดับ นอกจากนี้ยังสามารถทำให้คุณรู้สึกเศร้าหมองคล้ำ หมดพลัง และถึงกับหดหู่ได้ ร่างกายของคุณเป็นตัวชี้วัดพลังงานชีวิตที่ค้ำจุนชีวิตและร่างกายของคุณ หากพลังงานนี้ถูกปิดกั้นหรือหมดลง อาจจะนำไปสู่สภาวะสุขภาพเฉียบพลัน หรือทำให้เกิดโรคร้ายแรงได้ในอนาคต การทำความสะอาดออร่าจึงเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อที่คุณจะได้มีสุขภาพที่แข็งแรงและปกป้องคุณจากพลังงานด้านลบ การทำความสะอาดออร่าของคุณสามารถทำได้ตามธรรมชาติโดยไม่ต้องใช้สารเคมีหรือสารที่มนุษย์สร้างขึ้น ก่อนอื่นคุณต้องรู้ว่าออร่าของมนุษย์ประกอบด้วยอะไร ออร่าของมนุษย์ประกอบไปด้วยสามชั้น คือ สนามอีเทอร์ สนามอารมณ์จิตใจ และสนามกาย เลเยอร์เหล่านี้ทั้งหมดเชื่อมต่อถึงกันและกัน และมีปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกันตลอดเวลา สนามพลังงานของมนุษย์เปรียบได้กับหัวหอมเนื่องจากมีหลายชั้น และแต่ละชั้นก็มีคุณสมบัติที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ซึ่งรวมกันเป็นองค์ประกอบทั้งหมดว่าเราเป็นใคร ในฐานะปัจเจก กล่าวกันว่า ถ้าออร่าสกปรกเป็นสาเหตุของโรคหลายชนิด ดังนั้นจึงต้องทำความสะอาด สามารถทำได้โดยการ จิตวิญญาณและการล้างพิษในร่างกาย ควรทำเป็นนิสัย คำแนะนำเหล่านี้บางอย่างอาจดูเหมือนเป็นสามัญสำนึก เช่น ไม่สูบบุหรี่ หรือทานอาหารขยะมากเกินไป การดื่มน้ำกับมะนาวทุกเช้าในขณะท้องว่าง จะช่วยให้คุณทำความสะอาดออร่าและรักษาสุขภาพให้แข็งแรง มะนาวอุดมไปด้วยวิตามินซี ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน และชำระเลือดให้บริสุทธิ์ มะนาวยังช่วยคุณลดน้ำหนักได้ ใช้เวลาอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงในธรรมชาติในแต่ละวัน สามารถเดินเล่นในสวนสาธารณะ ริมชายหาด หรือแม้แต่สวนของคุณ การฝึกนั่งสมาธิคือการนั่งเงียบๆ ทำใจทำจิตใจให้ปลอดโปร่ง สิ่งนี้ยากยากที่จะทำในตอนแรกๆ แต่ด้วยการฝึกฝนมันก็จะง่ายขึ้น การฝึกหายใจ ฝึกที่การหายใจและพยายามอย่าคิดถึงเรื่องอื่น นำความตระหนักรู้กลับมาสู่การหายใจ หากคุณเริ่มคิดเรื่องอื่น คุณสามารถล้างเรื่องราวทั้งหมดนี้ในตัวคุณได้ด้วยการที่เปิดใจกว้าง ออร่าของคุณจะสว่างขึ้นในวินาทีนั้น คุณจะรู้สึกดีขึ้นกว่าที่เคยรู้สึกมาด้วยซ้ำ แน่นอนว่าควรปฏิบัติตามแนวทางนี้ทุกวัน นั่นคือสิ่งที่ฉันพยายามจะเข้าใจ เราควรดูแลออร่าของเราทุกวัน ด้วยวิธีนี้เราจะไม่เจ็บป่วยทุกประเภท แม้ว่าเราจะได้รับอย่างใดอย่างหนึ่ง เราก็จะสามารถรักษาได้อย่างรวดเร็ว ฉันหวังว่าสิ่งนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณทำความสะอาดออร่าของคุณ และใช้ชีวิตให้มีสุขภาพดีและไม่ธรรมดา